ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผม เอ่อ ชื่ออะไรวะ ชินกรนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อจริงนะครับ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวใหม่จี้ใหม่ ของผมอันเก่านั่นแหละ มารีวิวตัวของผมนะพูดง่ายๆนี่ตัวผม นี่ครับ แต่ผมใช้ตัวนี้ก่อนตัวนี้ ตัวนี้อีอันยังผมยังอัพไม่เต็มนะครับ ผมก็เลยเอาตัวนี้ไปก่อน อืม ก็มีแค่นี้ผมขายหมดแล้ว โอ้ เล่นให้ดูไหมวะ ลูกตอลาผมก็ไม่ซื้อนะครับ ก็เพชรยังไม่พอนี่ เออ จะลองเข้าเล่นให้ดูนะครับ อ๋อลืมรีวิวจี้ นี่ครับจี้ผม เข้าไปเลย เอาสองเอ็ม ผมชอบเล่นรหัสเทพนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ว้าว อุ้ย จี้ อะไรล่ะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย ตาฉันแล้ว double สิบ
ขอให้ออก
ตาฉันแล้ว
อ้าวไม่ออก
double สิบสองตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ขอติดคุก
สิบ
อ้าวไม่ติดด้วยเฮ้ย
double สิบ
ติดแล้วทีแรก อ้าว เฮ้ย What the อ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวผมจะซื้อ ซื้อต่อนะ อ้าว โอ้ ชิต
สร้างแลนด์ ฉันแล้ว แปด
อ้าว
เสี่ยงดวง สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว แปด เสี่ยงดวง ได้พรจากพระเจ้า เก้า
ก็ผมก็ไม่ค่อยจะพูดนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดเลย
ตาฉันแล้ว double แปด
เกมนี้ผมไม่ชอบเลย
ว้าว ชนะแล้ว
เนี่ยทำยังไงมันก็ตก
ตาฉันแล้ว แพ้แล้ว
สิบด้วยเถิด
ห้า
เออ
เก้า ตาฉันแล้ว
เจริญละ อ้าว ดับเบิลสองอีก
สอง เสี่ยงดวง
เฮ้ย โอ้ย ข้ามไม่ได้นะครับ
เก้า ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
มึงเหรอ มึงเหรอ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
มา มาติดมา
สาม
อ้าว
เสี่ยงดวง
อ้าว เฮ้ย รอดไปได้ไงวะ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ดับเบิลสิบสองก็พอแล้ว
double สิบ
สิบเว้ย
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค เก้า ห้า ตาฉันแล้ว เจ็ด
อ้าวแล้วว่าได้
ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ ยึดพื้นที่
อย่าว่านะผมติดเอง
สร้างแลนด์มาร์ค เก้า
เฮ้ย ลองอก
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด เจ็ด
อ้าว ติดของผมเอง
สุดยอด
ซื้อต่อไม่ได้ โอ้ย ซื้อได้
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค double สิบสอง
เอื้อ
ใช้การป้องกันนะไม่แล้ว เก้า Double สิบสอง หก ตาฉันแล้ว
หก
สาม เสี่ยงดวง
เอื้ออ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สี่ ตาฉันแล้ว
double สอง
Double หก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตาฉันแล้วจากพระเจ้า เจ็ด
เฮ้ย เน็ต เอช เลยว่ะ เฮ้ย ไปดิ เขาก็จะอัดไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ
เก้า
เฮ้ย มันแย่งมาเบิ้ลเราไปแล้ว
ตาฉันแล้วจากพระเจ้า Double สิบ ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว สิบ เก้า ตาฉันแล้ว
อ้าว
สอง ไม่นะ ตาฉันแล้ว Double สอง
เอาอีกแล้ว double สองเนี่ย
ตาฉันแล้ว ห้า สร้างแลนด์มาร์ค เก้า
อยากได้เงินมากเลย ฟิงฟิงฟิง
ว้าวชนะแล้ว
ตัดขาดตัดขาด เอ้ยเอ้ยอย่า อย่าทำอย่างนั้น
ว้าวชนะแล้ว
ไม่ เราก็จนมันก็รวย ตัดชิงอ้าว
ตาฉันแล้ว
หมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบ
อ้าวอยากได้ double สิบสอง
เก้า
ไอสัตว์
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สี่
อ้าว กูชนะอะไรล่ะ เฮ้ย เล่นเมืองก็ได้นี่ว่ะ เออ ลืมว่ะ เออ มา
ตาฉันแล้วจากพระเจ้า
ขอ double สิบ อ๋อแปลกจังวะ
เจ็ด เจ็ดแล้ว
อ่ะได้เงินละ เต็มที่
เจ็ด
อ้าว
เสี่ยงดวง
เก็บ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด
เฮ้ย ได้เงินแล้วเว้ย
จ๋าฉันแล้ว
สี่
หก
ไม่ได้ดังใจเลยเว้ย
สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด
นี่ มาแล้วเว้ย เฮ้ย เก้า เอ็ม ไม่กูก็จะไปว่าอะไรแหละ
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
อ้าว
ไม่นะ
ตัวกูก็ไม่ออกด้วย นี่นะครับ มันไม่ออกเลย
หก
อะไรอีกล่ะ
ตาฉันแล้ว
เออ
เจ็ด
มันอยู่ไหนวะ อ๋อ
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สิบเอ็ด
อุ้ย ได้เงินแล้วเว้ย เฮ้ย ลบอะไรเลย ไงครับ โหดปะ
มาเลยมาเลย
จ้าครับ จบไว้ก่อน ไปกันละ อ้าว นี่ เอาครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าผมก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับ นี่นี่ อีอันนะครับ อัพยังไม่เต็มหรอก จะรีวิวแบบไม่เต็มนี่แหละ ก็คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ